สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 โรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการไกวชิงช้าอย่างไรให้สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบที่ 1 การไกวชิงช้าแบบทั่วไป เริ่มจากการไกวชิงช้าแบบที่เด็กๆชอบเล่นนะคะ การเพิ่มขึ้นของพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ของชิงช้า ถ้าหากเป็นเด็กนั่งอยู่บนชิงช้า ก็จะใช้วิธีการยกขาที่ห้อยอยู่ให้สูงขึ้น ตอนที่ชิงช้าแกว่งถึงจุดที่ต่ำสุด แบบที่ 2 การไกวชิงช้าในทางฟิสิกส์ เนื่องจากจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายคนสูงขึ้น ความเร็วของการแกว่งของชิงช้าและคนจึงเพิ่มขึ้น ซึ่งก็คือพลังงานจลน์เพิ่มขึ้น จึงทำให้ชิงช้าแกว่งไปถึงตำแหน่งที่สูงกว่าเดิม จากนั้นจึงย่อตัวลงใหม่ พอชิงช้าแกว่งใกล้ถึงจุดที่ต่ำสุด ก็ยืนขึ้นใหม่ ทำเช่นนี้ซ้ำกันไปเรื่อยๆ ก็จะไกวชิงช้าได้สูงขึ้นเรื่อยๆ จากการสาธิตจะเห็นได้ว่า เมื่อคนอยู่ที่จุดต่ำสุดจะยืนขึ้น และอยู่ที่จุดสูงสุดจะนั่งลงสำหรับกลุ่มของพวกเราก็จะขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ